สวัสดีครับ ก็วันนี้พอดีลูกศิษย์ลานะ ก็เลยมีเวลา ว่างก็เลยเอามาอัดคลิปให้ดูว่า เวลาที่ผมทำ คลิปออกไป ที่แบบมันจะมาทีละกิ่งมาทีละกิ่งการวาดรูปการใช้สีอะไรแบบนี้ผมทำแบบไหนนะครับ มันก็จะแยกเป็นส่วนต่างๆที่ใช้งานนะ อุปกรณ์อะไร แล้วก็แอปที่ใช้แบบไหนนะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะลองไปทำตามกันดูนะครับก็มี ไม่กี่อย่างเองนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะ เริ่มกันก่อน ใครเพิ่งเข้ามาดูนะครับ ช่องนี้เป็นช่อง MindMap Guru นะ ก็เป็นช่องที่สอนเกี่ยวกับ MindMap แล้วก็สรุปหนังสือนะครับ แนวพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ใครแวะผ่านมาก็ฝากลองดูหนังสือนะ เผื่อจะมีเล่มที่ตัวเองชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากจะส่ง Super Thanks ได้ ก็ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ ผมเอาเป็นทุนไว้ในการซื้อหนังสือมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ สังเกตดูนะ มันจะมีอันนี้คือหน้าจอของแอปที่ผมใช้นะ มันชื่อแอปว่า Autodesk Sketchbook นะครับ ทุกคนดูนะ สังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้คือเป็น layer ของกระดาษแบ่งเป็นแผ่นๆนะครับ แอปนี้ดีตรงที่ว่ามันมี layer มีกระดาษหลายแผ่นนะครับ ผมก็จะเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนเลยนะ อุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้เป็นตัว Samsung นะครับ Samsung Tab ที่เป็นรุ่น Ultra นะครับ เพราะว่าจอมันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ จอมันขนาดประมาณ 14.6 นะครับ ต้องบอกว่าผมใช้มาตั้งแต่ Tab S3 เลยนะ ที่แบบหน้าจอเล็กๆอ่ะ10ประมาณ 10 นิ้วอ่ะ ตอนนี้พอมันเป็น 14.6 โอ้โห มันเพิ่ม space แล้วเราก็วาดได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้า Samsung ผ่านเข้ามาอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมเนี่ย <laughs> ยินดีนะครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะ Samsung ก็เป็นในเครือของ Android ใช่ไหมครับ Android แต่ถ้าใครใช้ iPad อยู่ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ เวลาเลือกแอปเนี่ย อันนี้ก็คือแอปที่ผมใช้ จริงๆ Samsung เขามีแอปที่ชื่อว่า Samsung Note อยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่า Samsung Note เนี่ยมันติดข้อจำกัดคือมัน rotate กระดาษให้เป็นแนว landscape อะไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ layer นะครับ ซึ่งมันแบบไม่มี layer นะ ผมก็เลย มาใช้ตัวที่เป็น Sketchbook เนี่ย เพราะว่ามันมี layer มันกำหนดไซส์ของกระดาษได้เองนะครับ มันก็จะคล่องตัวมากกว่านะครับ อันนี้คือ 2 ส่วนหลักๆที่ใช้เลยนะครับ นะสำหรับในการวาดรูปนะกับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ข้อดีของ Samsung Tab คือเขามีอะไรครับ เขามีปากกาให้เลย เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วเขียนค่อนข้างแม่นนะ หัวเขาจะเล็กๆเท่านี้เองนะครับเนี่ยเห็นไหมหัวเล็กๆแบบนี้อ่ะโอเค นะครับ คราวนี้ก็มาในส่วนของอุปกรณ์อันถัดไปคือถ้าใครเคยฟัง คลิปแรกๆของผมเนี่ย เสียงมันจะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับบางทีเสียงมันแตกบ้างตอนนั้นก็ใช้ไมค์แบบราคาทั่วๆไปอ่ะพอใช้ไปนานๆทำแบบจริงจังมากขึ้นก็เลยเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับมาเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัว AKG Lyra ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เสียงค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็มีกล้องก็ไม่ได้ใช้กล้องแบบ DSLR นะครับ ใช้เป็นเว็บแคมธรรมดาทั่วไปเหมือนกันนะ อันนี้เป็น เว็บแคมผมใช้ของ Logitech นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว 4K อันนี้ใช้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วอันนี้บวกกัน แล้วก็ทุกอย่างเอามายำรวมกันที่ไหนครับ ที่ตัว OBS ตัวนี้นะครับ โอ้ต้องขอขอบคุณนะครับ OBS นี่ก็เป็น Open Source ที่ฟรีแล้วก็โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันดีมากๆนะครับ การใช้งานเซตค่าใน OBS เนี่ยผมว่ามีคนที่เป็นมืออาชีพแบบผมนะสอนใน YouTube พวกเราลองไป search ดูนะครับ นี่แหละเบื้องหลังที่ผมเอามาทำคลิปแต่ละคลิปก็ใช้เพียงแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้แอปพื้นฐาน จริงๆมันมีอุปกรณ์เยอะมาก แต่ผมก็ใช้ไม่ครบนะครับ ผมก็จะแนะนำเท่าที่ผมใช้มันก็สามารถสร้างคลิปดีๆออกมาได้สักหนึ่งคลิปเลยนะครับ นะระหว่างเนี่ยทำไปเนี่ย OBS ก็สามารถที่จะอัดคลิปวิดีโอเราได้ด้วยนะครับ ก็อัดเป็นคลิปไว้ไปใช้สอนได้เลย ไปอัปโหลดใส่โซเชียลมีเดียต่างๆ ได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้สังเกตดูนะ ผมก็จะมีหลาย layer ใช่ไหมตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยพอผมปิดตาตรงเนี้ย มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ ปิดอีกอันหนึ่งก็หายไปเห็นไหมครับ นี่ข้อดีของการมี layer นะ เหมือนเรามีกระดาษหลาย ๆ แผ่นนะเราทำที่กระดาษแผ่นไหนมันก็จะขึ้นเงา เงาสีฟ้าๆแบบนี้มานะครับ มันก็จะซ้อนทับกันอยู่แบบนี้นะครับ ข้อดีของมันนะนี่แหละ layer เวลาผมทำอ่ะ mind map มันก็จะมี central idea ใช่ไหมมีเรื่องตรงกลาง มีหัวข้อหลักๆ ที่ผม จะนำเสนอมีกี่ประเด็น ผมก็จะแยกกระดาษเป็นแผ่นๆเลย เวลาเปิดปิดมันจะได้เปิดปิดง่าย ๆนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู แอปเนี้ยหรือโปรแกรมเนี้ยมันจะมี 2 ส่วนหลักๆ มีด้านบนตรงนี้ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องมือต่างๆนะใช้ในการตัดในการเคลื่อนย้ายเทสี มีไม้บรรทัด มีการ symmetry วาดด้านหนึ่งแล้วมันก็ไปเกิดอีกด้านหนึ่งนะครับวาดด้านซ้ายเกิดด้านขวาวาดด้านขวาเกิดด้านซ้ายอย่างนี้แทรก shape ต่างๆ ได้นะครับ insert รูปได้นะครับ แล้วก็มีการอัดวิดีโอเป็น time lapse ได้ด้วย แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือ แถวด้านบน และอันนึงที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปเซตคือเวลาผมวาดเนี่ย ผมไม่ชอบให้กระดาษมันหมุนได้ มันจะขยับได้แค่นี้แต่มันหมุนไม่ได้นะครับ ผมก็จะไปตั้งค่าในนี้นะครับ รวมถึงการตั้งค่ากระดาษด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจิ้มไปที่จุด3จุดข้างบนนะครับ รอสักครู่นะ มันมีดีเลย์นิดนึงครับ <coughs> โอเค มาแล้วนะครับ เนี่ยพอจิ้มเข้าไปที่จุด3จุดเนี่ย ทุกคน ถ้าเริ่มใหม่ๆตั้งค่ากระดาษไม่เป็นนะ ผมก็แนะนำว่าให้ตั้งอยู่ที่ประมาณ 4,000 คูณกับ 2,500 นะครับ ไซส์เนี้ยมันจะเป็นไซส์ที่เป็น landscape size เกือบเท่าๆแบบปริ้นเป็น A3 ก็ชัดนะครับไซส์นี้นะครับ เขียนแล้วก็ export งานไปก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ นอกจากไซส์กระดาษแล้วนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมาดูที่ตัว preference ตรงนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะเซตในนี้เลยก็คือว่า การมาทำให้ rotate canvas ตัวนี้ผมจะปิดมันไปนะครับ นะตรงนี้ เพื่อให้กระดาษมันหมุนไม่ได้ มันจะได้อยู่แค่ แบบแนวซ้ายขวาย่อขยายแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะเขียนได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยว เครื่องมืออื่นๆเนี่ยมาแนะนำตอนที่เราเริ่มเขียนไปเราจะตัดจะ copy อะไรพวกนี้นะครับ มาดูด้านนี้บ้าง ด้านนี้เป็นเรื่องของแบบหัวปากกาแล้วก็การตกแต่งนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีชุดปากกาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เพียบเลยฟรีนะเนี่ย ใช้ฟรีนะ ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้ พวกที่เป็น artist เขาอาจจะอยากได้มากกว่านี้ แต่เราใช้แค่นี้ก็เพียงพอนะครับเนี่ย อย่างที่ผมทำกราฟด้านหลังเนี่ย ผมก็ใช้อันที่เป็นตารางอันเนี้ยเห็นไหมครับ เป็นกราฟอันนี้ แล้วหัวปากกาผมก็ <laughs> ใช้อยู่แค่อันเดียวอันที่เป็น basic เนี่ย แล้วผมก็ pin ไว้เลยว่าผมใช้อันนี้นะครับ ใน basic ผมใช้อะไรบ้างนะครับ หัวปากกาที่แบบ ที่สำคัญเลยที่ผมใช้นะ ก็จะมีอยู่ประมาณสัก4หัวนะครับ มีอันแรกคืออันนี้จะเป็นหัวปากกาแบบลูกลื่นอะ เส้นมันจะค่อนข้างแบบคงที่เลยนะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ เวลาขีดเส้นเนี่ย เส้นมันก็จะ น้ำหนักแบบคงที่นะครับ อันนี้เนี่ยอันนี้ตัวอย่างนะครับ เฮ้ยโทษทีโทษที อันนี้คือหัวปากกาที่เป็นแบบหัวลูกลื่นนะ อันแรกที่ผมใช้นะครับ เส้นมันก็จะเป็นแบบ คงที่แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือหัวที่หนึ่งที่ใช้เป็นประจำเลยนะ อันต่อมาคือ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ปากกาที่ มันจะขนาดเส้นตามน้ำหนักที่เรากดนะครับ อย่างนี้ถ้าเราไม่กดมันก็บาง แต่พอเรากดปุ๊บ มันก็จะหนาเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราไม่กดมันก็บาง แต่ถ้าเรากดมันก็จะหนาแบบนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของเราที่เราจะ กดลงไปนะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆพู่กัน นะครับ เป็นคล้ายๆพู่กันลืมบอกไปมันจะมีแถบอันบนอันนี้ครับ เป็นการเพิ่มขนาดหัวปากกานะครับ ทุกหัวเลยปรับขนาดได้ตรงนี้ อันบน เพิ่มขนาดเส้นนะครับ เส้นเล็กเส้นบางนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ความโปร่ง ของหมึกนะครับ ถ้าข้างล่างมานี่แบบแทบมองไม่เห็นเลยนะ โปร่งมาก แต่ข้างบนนี้ก็จะเป็นเข้มสุดนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ อันนี้จะเป็นแนวพู่กันแต่แบบ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเข้มกว่าข้างบนนะ เนี่ย ผมใช้อยู่4หัวนี้กับยางลบอันนี้ นะครับยางลบอันนี้ ยางลบอันนี้ก็ธรรมดาลบแบบนี้ได้นะครับ ก็หายไป โอเค นี่คือ หัวปากกาที่ผมใช้อยู่แค่นี้ ขนาดเส้นทุกคนก็ไปลองเลือกเอาตามความถนัดตัวเองนะครับ คราวนี้มาดูด้านบนบ้าง ด้านบนก็จะมีเส้นปะเนี้ย เป็นการเลือกสีทิศนี่เป็นการ move วัตถุนะครับ ถังสีก็เป็นเทสี มีไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็มี อันเนี้ยที่บอกว่าวาดด้านซ้าย วาดด้านขวาก็ไปเกิดซ้าย วาดซ้ายก็เกิดขวาแบบนี้ที่มันสมดุลกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มเชฟ เลือกได้เลยเส้นตรงสี่เหลี่ยมวงกลม อันนี้ผมเลือกวงกลมก็เกิดวงกลมนะครับ เลือกสี่เหลี่ยมก็เกิดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อันต่อมาไม่ได้ใช้นะครับ และนี่ก็เป็นการกำหนด ความโค้งของเส้น อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ อีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยคือการแทรกรูปนะครับ เราสามารถไปเก็บรูปลงมาเนี่ยเมื่อกี้โปรแกรม OBS ไมค์อะไรพวกนี้ครับผมแทรกมา1อัน มันก็มาแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ย่อขยายแล้วเอาไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ undo กับ redo ก็ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ นะครับ อันอื่นไม่ค่อยได้ใช้อะไรแล้วนะครับ ผมก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ การแทรก layer ก็กดเครื่องหมายบวกนี้ เดี๋ยวคราวนี้ ไอตัวเลือกอันนี้ครับ มันจะเป็นตัวเลือกที่เราต้องเลือกผมจะเลือกแผ่นที่ผมว่าผมจะเลือกวงกลมอันนี้นะครับ การเลือกก็มีเลือกแบบว่าเลือกแบบอิสระเป็นสี่เหลี่ยมผมก็ใช้อยู่2อันนี้นะครับพอเลือกมาเสร็จปุ๊บ ผมอยากจะตัดวงกลมอันนี้ไปวางอีกแผ่นหนึ่งเราก็มาทำงานที่ตรงนี้นะเนี่ยแผ่นเราเลือกสีฟ้าอยู่นะครับจิ้มเข้าไปมันก็จะบอกว่าอ้าวคัด คัดคราวนี้ผมจะเอามาแปะที่แผ่นข้างบนตรงนี้ เราก็มาเพสตรงนี้ ผมปิดอันนี้ไป เห็นไหมวงกลมผมมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ นะไมค์ผมก็ยังอยู่นะผมยังไม่ได้ปิดไมค์ผมปิดไมค์ก็เหลือแบบนี้ นี่คือ เครื่องมือหลักๆนะครับที่เอาไว้ใช้นะครับ เนาะใช้ไม่ยากเนาะก็เป็นอะไรที่ถ้าเราฝึกเขียนบ่อยๆนะผมว่าทุกคนก็น่าจะทำได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับการเปิดปิด layer แถวนี้นะครับ ก็ มีประมาณนี้เนาะสิ่งที่ใช้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเห็นแล้วก็สุดท้ายลองไปฝึกนะครับ พอเราคล่องเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเขียนง่ายขึ้นมาทันทีอันนี้ก็เป็นภาพรวมอุปกรณ์ที่ผมใช้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะผมอธิบายตรงไหนเร็วไปหรือว่าไม่เข้าใจก็อาจจะ พิมพ์มาสอบถามได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ